เฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ช่วยเหลือเด็กนักเรียนนะคะในพื้นที่ตำบลท่าสองยางจังหวัดตากหลังเดินลุยน้ำท่วมขนย้ายสิ่งของแต่ถูกไฟช็อตจนได้รับบาดเจ็บค่ะ ไปดูภารกิจของพี่ๆทหารนะคะที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า โดยกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า ได้รับการประสานจากประชาชนค่ะเพื่อช่วยเหลือนะคะเด็กนักเรียนเนื่องจากได้รับบาดเจ็บจากกระแสไฟฟ้าช็อตขณะเดินลุยน้ำท่วมที่ขังอยู่ในพื้นที่ไปขนย้ายสิ่งของออกจากบ้านบริเวณเกิดเหตุคืออยู่ที่บ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่ หก ตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางโดยกำลังพลจิตอาสากองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า ค่ะพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าให้การช่วยเหลือเบื้องต้นพอเข้าไปในที่เกิดเหตุไปพบนะคะน้องนักเรียนเนี่ยอายุแค่ สิบแปด ปีซึ่งเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนอะคาเดมี่ได้รับบาดเจ็บนอนล้มอยู่กับพื้นนะคะกำลังพลก็ไม่รอช้าเร่งเข้าให้การช่วยเหลือด้วยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นเปลสนามและก็เดินเท้าลุยน้ำท่วมสูงเพื่อลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บข้ามฝั่งไปยังบริเวณสะพานแม่พลูเพื่อส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อุสุนำส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลท่าสองยางต่อไปค่ะ